เรามาดูคอมเมนต์ในช่วงที่ผ่านมา มีใครถามอะไรสนใจเรื่องไหนนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีคอมเมนต์หลักๆเนี่ยอยู่ที่คลิปที่มันเป็นเกี่ยวกับ AI tool ไม่ว่าจะเป็น Adobe Firefly ซึ่งเป็น Beta Version ตอนนี้ถ้าเรา request เข้าไปเนี่ย เขาก็จะ approve ให้บางคนได้เข้าใช้งาน Adobe Firefly เนี่ย ปัจจุบันนี้เป็น Beta Version แล้วก็ทดลองใช้ฟรี ยังไม่สามารถเอาไปใช้งาน Commercial ได้นะครับ ผมลองเล่นมาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะโอเค เวลาที่มัน generate งานออกมาให้เราเนี่ย มันพยายามหลีกหนีจากความเป็นแบรนด์ที่ชัดเจนเนี่ยแล้วประมาณหนึ่ง เช่นเวลาเราต้องการจะ search อย่างเช่นเราจะพิมพ์ชื่อของดาราลงไป Scarlett Johansson เนี่ยมันจะไม่ gen ออกมาเป็น Scarlett หรือว่าถ้าเราพิมพ์คำว่า Iron Man เนี่ยมันก็จะไม่ gen Iron Man นะ คืออันเนี้ยมันแปลว่ามันเนี่ยพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ไปดึงเอาอะไรก็ตามที่มันเป็น IP content เนี่ยเข้ามาแล้วทำทื่อๆนะ แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นกับ keyword อย่างเช่น Super Computer Huge Robotic Machine อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ gen ออกมาเป็นหุ่นยนต์ที่ค่อนข้างสวยงามเลย แต่ว่าความหลากหลายที่เกิดขึ้นจากการ gen จะมันเหมือนกับว่ามันอยู่ในกรอบนะครับ มันใช้ฟรีในตอนนี้แต่ห้ามใช้ commercial นะครับ แล้วก็จะมีคลิป Midjourney AI Love Face Hope บอกว่าแบบฟรีใช้ยาก การฟรีอาจจะไม่ได้ฟรีจริงก็ได้ อาจจะเป็นการฟรีเพื่อแลกกับบางอย่างก็ได้นะฮะ อย่างเคสเนี้ยเวอร์ชันฟรีใช้ยาก อ๋อแน่นอนครับ เพราะว่าเขามีเวอร์ชันที่เป็น subscription อยู่ ซึ่งเวอร์ชัน subscription จะสร้างรายได้ให้กับเขาได้ ก็ make sense ว่าเวอร์ชันที่เราจ่ายเงินเนี่ยจะทำงานได้ดีกว่าแน่นอนนะครับ คุณ Enter นะครับ 3610 ถามว่า Maxon One ZBrush ใน Maxon One เนี่ยมีแบบฟรีให้ลองใช้ไหม พวกโปรแกรมที่เป็น subscription เนี่ยโดยมากเนี่ยมันจะมีfree trial ใช้ได้นะฮะ เป็นตัวอย่างการใช้งานใช้ได้แบบเต็มเต็มเต็มทุกฟีเจอร์เลยนะฮะ แต่ว่าจะใช้งานได้ 14 day นะครับ free trial เนี่ย 14 วันนะครับ หรือว่าถ้าท่านอยากจะ save budget เนี่ย ผมแนะนำ ZBrush Core นะ ZBrush Core ประมาณ 300 บาทต่อเดือนสำหรับบางคำถามที่ผมไม่ทราบเนี่ยผมขออนุญาตข้ามนะครับ จะมีคำถามเกี่ยวกับ Nomad เกี่ยวกับ ZBrush อันนั้นผมไม่ทราบนะอันนั้นจะเป็นแบบอาจารย์พัฒน์นะครับ คุณ Happy Cat ถามว่าถ้าเราจะย้าย ZBrush ไปใช้เครื่องอื่นเนี่ยเราจะทำยังไงถ้าเกิดว่าโปรแกรมที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อแบบ subscription แบบ subscription เนี่ย มันใช้ผ่านการล็อกอินนะดังนั้นเราจะอยู่บนเครื่องไหนก็ได้ นะครับเราสามารถที่จะย้าย user เราไปแบบเครื่องไหนก็ได้ แต่ว่าจะใช้ได้ทีละหนึ่ง session เขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้อง deactivate นะครับ แต่ว่าเวลาเรา reinstall เนี่ย มันจะรู้เองว่าเราย้ายเครื่อง นะครับ ก็แปลว่าเครื่องเก่าเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เองนะครับ โดยอัตโนมัติ You have deactivate อ๋อ ZBrush เนี่ยสามารถที่จะ deactivate license ได้ด้วยคือ อย่างเช่นสมมติว่า license เราเนี่ยมันกำลังใช้งานอยู่บน Machine A เราเข้าไปในเว็บไซต์ของ ZBrush เนี่ยเข้าไปในหน้าของ license เนี่ยเรากด deactivate license เนี่ยมันจะถอน license เนี่ยออกจาก Machine A โดยใช้เวลาครู่หนึ่ง นะครับ จากนั้นมันจะมีอีเมลส่งมาบอกว่าเราถอน deactivate เนี่ย successful เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราสามารถจะเอา license ตัวนี้ไปลงในซอฟต์แวร์ใน machine อื่นได้นะ มีคนถามถึง Midjourney นะครับ วันนี้กาแฟนี่ เป็นกาแฟพิเศษ เป็น Omni Roast ของ Terroir Laboratory นะฮะ ตัวนี้ถ้าอยากซื้อก็คือ CM Blend นะ ซื้อได้ Lazada ได้เลยของ Terroir Laboratory คุณคิวยักษ์บอกว่าฟังคลิปอาจารย์นั่งทำงานบวกฟินนะ ขอบคุณครับนะครับ แล้วก็ ถ้ามีเรื่องไหนที่ท่านอยากจะแลกเปลี่ยนนะ ท่านคอมเมนต์ไว้ได้ คุยกันแลกเปลี่ยนกันได้ อันนี้คือคลิปเรื่องเงินเงิน แล้วก็มีคุณไอซีดบอกว่าฟังเราได้แนวทางก็โอเคครับ ขอบคุณครับนะครับ มีคลิปหนึ่งที่ไปสัมภาษณ์แม็ก จอห์นคาร์เตอร์นะบอกว่าอยากให้ไปสัมภาษณ์ โทโทดอทบ้างโทโทดอท คือแม็กเนี่ยเรียกว่าโทโทดอทแต่ผมเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่าออกเสียงถูกต้องหรือเปล่า นะคือสำหรับเคสที่อยากให้ไปสัมภาษณ์ใครอะครับ ท่านพิมพ์ไว้ได้เลยนะ แล้ว เดี๋ยว ผมเนี่ยจะ ลอง direct message เนี่ยไปหาศิลปินท่านนั้นดูนะครับ ถ้าท่านใดที่เขาสะดวกใจนะที่จะมาพูดคุยเนี่ยผมจะจัดให้ทุกคนนะครับ ขอให้ท่านแบบพิมพ์ request ไว้ได้เลยข้างใต้คลิปนะครับ ต่อไปเป็น Nomad คุณวาวาถามว่าปั้นเสร็จแล้วไฟล์ OBJ สามารถ export texture เป็น PNG ใน Blender ได้ไหม ถ้าเกิดว่า texture ถูก paint เสร็จแล้ว export ไปใช้ใน Blender ได้ไหม ไม่สามารถ export texture ไปได้ เพราะว่าใน Nomad เอง มันมีระบบการ paint texture ในตัวของมัน ซึ่งโมเดลที่อยู่ใน Nomad นั้นไม่มี UV มันเป็นเพียงโมเดลอย่างเดียว สิ่งที่จะทำเป็นวิธีที่ดีกว่าคือเรา export โมเดลที่เราปั้นจาก Nomad แล้วเราก็เอามันไปทำ UV ในโปรแกรม Blender ในโปรแกรม Maya หรือไป Auto UV ใน Substance Painter แล้วจากนั้นเราสามารถที่จะได้ texture ในแบบที่ควรจะเป็น ไปดูต่อคนนี้เป็นประเด็นที่ดีมากนะ คุณคิดแคสบอกถามในคลิปโจนะที่โจพูดถึง Blender to Houdini ถึง Houdini นะคุณคิดแคทบอกว่าเห็นมีคนบอก Blender ถ้า user คนเดียวจบงานไม่ได้ จะโยนงานให้คนอื่นช่วยไม่ได้ โอเค แต่ที่พี่บอกนะในนาทีที่ 1.44 ใช้ Blender แกะโมเดล ใช้ Substance Painter ทำสี แล้วไปจบที่ Houdini และถ้าเซฟตัวโมเดลออกจาก Blender มา Substance ได้ แล้วทำไมถึงเซฟโมเดลจาก Blender ส่งให้ Blender คนอื่นช่วยไม่ได้เหรอครับ มันเกิดอะไรขึ้น โอเคพี่ขอตอบเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้พี่ทราบดีนะ Blender เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ดี แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของ Blender คือการที่เป็นระบบการทำงานแบบ pipeline ระบบการทำงานแบบ pipeline คืออะไร ถ้าเราทำงาน 2 คนกับเพื่อนเรานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยโยนไฟไปมาเนี่ยก็แทบไม่มีปัญหา มันก็พอได้อยู่นะ แต่ว่าถ้ามันเป็นการทำงาน 20 คน เพื่อที่จะสร้างช็อตที่มันอลังมาก ๆ หรือว่าคุณภาพดีๆ ฉากเนียน character ดีๆ animator หลายคนไอ้นี่แหละคือปัญหาที่ Blender มันยังทำจะเรียกว่าไม่ได้ไหม มันมีระบบที่มันให้เราทำแบบนั้นได้ แต่มันยังไม่รองรับการทำงานแบบหลายคนรุมทำคิดแคทนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ พี่นั่งทำงานอยู่ตรงนี้ การทำงานแอนิเมชันที่เราทำใน Autodesk Maya มันคือการที่คิดแคททำงานของคิดแคทได้เลยโดยไม่ต้องรอพี่ พี่ทำงานของพี่โดยพี่ไม่ต้องรอคิดแคทเสร็จแล้วเวลาเราเซฟไฟล์เนี่ยไฟล์เราไปรวมกัน ถ้าเป็นในความคิดของพี่เนี่ยถามว่าอะไรที่ให้โอกาสเรามากกว่าก็คือ Autodesk Maya จบวัดขนาดดูกันว่ากี่เซนทำยังไงนี้มาพูดถึงเรื่องของการปั้น Nomad นะ การวัดขนาดโมเดลที่เราปั้นใน ZBrush หรือว่า Nomad แล้วเวลาเราจะทำเป็นแม่พิมพ์ออกมา เราจะจัดการกับเรื่องตรงนี้ยังไงบางโปรแกรมจะมีตัววัดขนาดมาให้ แล้วเวลาเซฟออกไป เราสามารถที่จะล็อกสเกลที่เป๊ะได้ แต่ถ้าบางโปรแกรมมันไม่มีฟีเจอร์แบบนั้น อย่างเช่นโปรแกรม 3D หลาย ๆ โปรแกรมมันไม่มีการล็อกอัตราส่วนที่เป๊ะ เท่ากับโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนแบบนะอย่างเช่น Shape 3D Fusion มันจะมีการเรียกว่าล็อกความเป๊ะเนี่ยไปได้เลย แต่มายามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ดังนั้นกระบวนการใน Nomad ใน ZBrush หรือใน Maya เนี่ยเราจะต้องไปทำการ adjust มันอีกครั้งหนึ่ง นะ เราอาจจะทำต้นแบบมา แล้วเราอาจจะสร้างแบบไม้สักอันหนึ่งขึ้นมา แล้วก็จำไว้ว่าไม้นี้มีความยาวสมมตินะ1เซนติเมตรนะสมมติ1เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพอเราเอาไฟล์ที่ได้เนี่ยไปเข้าโปรแกรมที่เตรียมปริ้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราจะไปทำงานกับสเกลที่เป๊ะอีกทีหนึ่งว่า สเกลที่มันเป๊ะจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นกี่เซนติเมตรแล้วเราก็เทียบ กลับมาอีกทีหนึ่งนะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าใน Nomad สามารถจะทำได้เป๊ะหรือเปล่า แต่ว่าเวลาที่ตัวพี่ใช้โปรแกรมอื่นในการสร้างไฟล์ที่ต้องการจะเป๊ะเราจะอยู่กับ process อะไรที่เป็นประมาณนี้ในเรื่องของคลิป AI อีกแล้วฮะ ก็จะมีคุณดานุแดชนะฮะ ที่แบบโหมันไม่ work นะ มันจะทำให้เราทำอะไรไม่เป็น จะรันทดยิ่งกว่ายุคหิน <laughs> นะ อันนี้ผมเข้าใจว่าคุณดานุแดชน่าจะพูดถึงเคสที่ AI ก๊อปงาน ซึ่งผมเห็นด้วยเลยครับ ใช่ครับ ถ้า AI ก๊อปงาน artist ก็คือแบนมันซะ ใน ตลอดเวลาที่งานออกแบบมีอยู่ในโลกใบนี้ มันก็จะมีประเด็นเรื่องการ Copy อย่างเงี้ยเกิดขึ้นตลอดนะฮะ แล้วก็ ถ้า มีเคสที่ทำให้เกิดความเสียหาย เขาก็จะต้องมีการ ฟ้องร้องนะหรือว่าใช้เรื่องของกฎหมายมาจัดการ ซึ่งในตอนสุดท้าย มันก็จะมี การตัดสิน ไปในแนวทางที่เราคิด หรือบางครั้งก็ไม่ได้เป็นในแนวทางที่เราคิดก็มีเหมือนกัน นะมันก็มี2ด้านตลอดมาผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พัฒนาไปตามยุค แล้วก็มันก็จะต้องมีเคสตัวอย่างให้เราเห็นนะแล้วเราก็จะค่อยๆซึมซับแล้วก็หา แนวทางที่เราจะใช้มันลิขสิทธิ์จะเป็นของใครเนี่ยมันจะค่อยๆถูกแบบ จัดระเบียบไปในที่ที่ถูกที่ควร เพราะผมคิดว่าความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าลักษณะของการละเมิดลิขสิทธิ์ที่เป็นแนวเนี้ยมันไม่ได้เพิ่งมีในตอนนี้ฮะมันมีมาก่อนหน้านั้นก็มีมาแล้ว มันมีประเด็นของการคนนี้ inspire มาจากอันนี้ หรือคนนี้ก๊อปมาจากอันนี้ ถ้าเกิดว่ามันไปมีผลกระทบในเชิงของธุรกิจนะทำให้เกิดการ ได้หรือเสียขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเคสให้เราได้เห็นนะอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวว่าบริษัทนี้ฟ้องอันนี้ บริษัทนี้ฟ้องอันนี้ใครชนะคนนี้ชนะเพราะอะไรคนนั้นแพ้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่อง ที่เราจะต้องติดตามดู แต่ว่าใน community ของฝรั่ง ซึ่ง community หรือว่าตลาดงานของฝรั่ง โดยเฉพาะงานทางด้านนี้ เขานำเราอยู่นะดังนั้นเนี่ย เรื่องของกฎหมาย แล้วก็เรื่องของ case study ของเขาเนี่ยมันจะมีข้อมูลหลายอย่างที่เราเอามาดูเป็น guideline ได้นะสุดท้ายก็มาปรับให้เข้ากับเราอีกทีนึง นะครับ คุณ Plexel Art คอมเมนต์ในคลิป AI สร้างตัวละคร CG Wonder Studio นะ มาดูกัน คุณ Plexel Art บอกว่าผมเห็นภาพกองถ่ายนักแสดงช่างไฟ ช่างกล้อง สตันแมน และทีมตัดต่อจะหายไป นะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเจอคอมเมนต์หนึ่ง จากเพจ เข้าใจว่าเป็นเพจคอมพิวเตอร์สักเพจหนึ่ง คือ เป็นคอมเมนต์ที่แอบยิ้มในใจนิดนึง แล้วก็ รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคอมเมนต์ที่ ตอบประเด็นตรงนี้ได้ดีเลย อะไรจะหายไปอะไรจะไม่หายไปเนี่ยนะเขาบอกว่า สิ่งหนึ่งในการทำงานเนี่ยสิ่งที่มีความซับซ้อนมากที่สุดคือ ลูกค้าต้องการอะไรนะผมชวนเพื่อนๆนักออกแบบเนี่ยไม่ว่าท่านจะออกแบบอะไรเนี่ยลองมาคุยกันว่า ท่านเห็นด้วยไหมว่า ความต้องการลูกค้าคือสิ่งที่แบบมันคือสิ่งที่ทำให้พวกเราเกิดงานนะ มันเป็นสิ่งที่มีความซับซ้อนที่สุด ดังนั้นเนี่ย ในเพจนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่า เพื่อนๆไม่ต้องห่วงหรอกว่า AI อ่ะจะมา replace นักออกแบบ เพราะว่าลูกค้าไม่สามารถที่จะบอก AI ได้หรอกว่าลูกค้าต้องการอะไร <laughs> ซึ่งจริงว่ะจริง มันอาจจะมีหลายอย่างที่มันทำได้ดีอย่างเช่นตัว Wonder Studio เนี่ยเอาที่ผมชอบเลยนะ ผมว่าการ tracking มันทำได้สุดยอดมากเลย tracking เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมเกือบจะซื้อชุดที่เป็น motion capture suit นะฮะ ตอนนั้นกะจะเอามาทำงานที่ออฟฟิศนะ ตัว motion capture suit เนี่ย มันราคาประมาณ 3,000 กว่าเหรียญนะฮะ แล้วก็ มันมีซอฟต์แวร์มาด้วย พอเราใส่ปุ๊บ เราจะสามารถ capture ได้หมดเลย แต่นิ้วไม่ได้ ถ้าจะ capture นิ้วต้องซื้อเพิ่ม มันจะได้แค่มือ มือมันจะเหมือนกับมือเราเป็นอย่างเงี้ย เราก็เอาเลยครับใส่ชุด capture ข้อมูลตรงไป ก็เป็นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมากว่าตอนแรกนะตอนแรกเนี่ย motion capture เนี่ยมันจะใช้เป็นกล้องที่เป็นเซ็นเซอร์นะ มันจะต้องมีกล้องแบบเยอะพอสมควรเลย แล้วสมัยแรกๆที่ผมไปทำกับงาน motion capture เนี่ยคือกล้องหนึ่งตัวเนี่ยก็คือถอย Civic ได้คันหนึ่ง แต่ในห้องอ่ะมันจะต้องมีกล้องอ่ะ หลายสิบตัว ดังนั้น ในช่วงแรกๆอ่ะของงาน motion capture เนี่ยจะมี บริษัทที่เขาลงทุนกับ ห้อง เสร็จแล้วเขาก็จะให้พวกเราเข้าไปเช่าใช้ นะรวมไปถึงที่มหาลัยก็เหมือนกัน มหาลัยบางมหาลัยจะมีห้องที่เป็น mocap แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยมันเริ่มมีเซ็นเซอร์นะเพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัวเทคโนโลยี disruption เหมือนกัน ที่แบบมันมีการพัฒนาการขึ้นมาเร็วมาก แล้วก็ ชุดที่ผมเห็นล่าสุดเนี่ยก็คือมันจะมีเซ็นเซอร์ติดที่ตัวเลยฮะแล้วก็จะมีกล้องที่ capture พื้นที่อาจจะได้เล็กนิดนึง แต่ว่าการ capture มันก็ดูดีดูดีทีเดียวนะฮะดังนั้น Wonder Studio สิ่งที่ทำได้ดีที่ผมชอบเลยหนึ่งการ Clean Page เราถ่ายคนมาเนี่ย แต่ว่ามันเอาคนออกนะ ไอเนี่ยเราเคยเห็นฟีเจอร์ประมาณนี้ใน Premiere Pro มาแล้ว ที่แบบ roto แล้ว track อัตโนมัติอะนะฮะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเหมาะแล้วแหละที่จะใช้ AI เข้ามาช่วย
กระโดดลงดุนเลย
คนเนี่ยแทนที่ว่าจะต้องทำ100เนี่ยคนจะทำอยู่ที่แบบ 60 แล้วงานอาจจะเนียน ดังนั้นการ clean page เนี่ยให้ AI มันช่วยอ่ะให้มันช่วยเถอะครับ <laughs> แล้วคนทำงานเนี่ยจะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วเราไปใช้เครื่องมือ AI ช่วยนะครับ อีกอย่างที่มันทำได้ดีจนน่าตกใจคือการ track นะใน Wonder Studio เนี่ยการ track ที่ซับซ้อนเนี่ยก็คือการที่คนเนี่ยอยู่ระยะประมาณนี้วิ่งเข้ามายันตรงนี้เลยวิ่งเข้ามาติดตัวผมผมถ่ายรูปนะติดตัวผมอย่างเงี้ยแล้วผมถ่ายจากมุมที่เป็นเห็นคนด้านข้างเนี่ยจนเข้ามาเห็นคนตรงหัวคนน่ะคือ perspective มันเปลี่ยนอย่างมากอะ completely change เลยอะแบบพอ perspective เปลี่ยนเยอะขนาดนั้นน่ะผมก็คิดเลยว่า เฮ้ยไอตัว auto track ของมันน่ะมันจะ track ได้ไหม ถ้าเรา track เองจากการใช้ Nuke นะครับ ก็ไม่ได้ track ง่ายแล้วนะ ถ้ามันเป็นเคสที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆ object อยู่ประมาณนี้วิ่งเข้ามาถึงตรงนี้ ม้วนกลับไปทางนี้ แต่ Wonder Studio มัน track เนียนนะ คือแบบ แล้วก็ไปดูของพี่นุ้ยได้นุ้ยสตูดิโอเขามีการทดลองทำคลิปที่ใช้ Wonder Studio ไว้มากมาย มีคลิปต่อยมวยคลิปอะไรที่แบบเป็นหุ่นต่อสู้กันเลยอะแล้วก็แบบคือเราวางแผนถ่ายคนมาแบบ full shot เลย เสร็จแล้วก็ใช้ Wonder Studio ใน replace character เข้าไป ออกมาได้อย่างน่าทึ่ง <laughs> นะฮะ แล้วเขาก็อนุญาตให้เราทำ character rig ใส่ลงไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมนึกภาพออกเลยว่าเดี๋ยวการปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็คือเขาก็จะทำขายออกมาให้เราซื้อนะ แล้วคนส่วนหนึ่งที่อยากจะมีงาน Visual Effect หรือทำเป็นหนังเป็น story อะไรก็แล้วแต่เนี่ย อาจจะลงทุนสร้าง Character Rig ของตัวเองสักตัวหนึ่ง แล้วก็ไปใช้ tool ที่อยู่ใน Wonder Studio มองว่า Wonder Studio เนี่ยคือ Premiere Pro แต่ว่าเป็น Premiere Pro ของคนทำงาน Visual Effect อะนะไปดูต่อ คุณเสือเท่าถามว่าสมัครเพื่อใช้งานอย่างไรนะครับ Wonder Studio เขาจะให้เรากรอกเอกสารลงไปนะครับ แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยมีอาชีพอะไรเราทำอะไร แล้วเขาจะพิจารณาแล้วก็ถ้าเราได้เขาก็ส่ง beta version ให้เรา ก็คือเข้าไปกรอกเอกสารไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะพิจารณามาตามระยะเวลาของเขานะครับ ไปดูกันต่ออ้าวพี่เพชรนะครับ บอกว่าขอบคุณมากครับ ได้มุมมองใหม่ๆ กลับไปพัฒนาตัวเองเยอะอ่ะกดไลค์พี่เพชรกดหัวใจนะนิบลุงวอเลสตี้นะฮะถามในคลิปของการปั้นโมเดลกระต่ายขี่เครื่องบิน fan art ที่เป้เป็นคนปั้น ลงคลิป timelapse ในช่อง Right CG มีแจกไฟล์โมเดลที่ปั้นไหมครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ไฟล์ก็จะเป็นของเป้นะครับที่เป้ปั้นนะครับ คุณเซราฟิมไนท์นะครับมาคอมเมนต์ในคลิป Maya กับ Blender เลือกเรียนอะไรดีนะครับ คุณเซราฟิมไนท์บอกว่าผมทำงานสาย game dev มาหลายปีเจอ outsource 90%%จะใช้มายา เวลา rig เวลาส่งไฟล์ให้ Animator ก็จะ request Maya มันเป็น Industry Standard แต่หลังๆเจอน้องจบใหม่ส่วนมากจะใช้ Blender ปัญหาของ Blender ก็คือการโยนไฟล์ เหมือนเมื่อกี้เลยที่ตอบด้านบนไปว่าการทำงานเป็นทีมรุมทำในแบบที่บริษัทต้องการ เพื่อที่จะ output แบบสร้าง productivity ที่ใหญ่ขึ้น มันทำไม่ได้ ลองมันทำได้สิ <laughs> นะต้องมีสะเทือนนะต้องมีสะเทือนกันบ้างอะนะแต่มันไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไม มันยังทำไอ้ตรงนี้ได้ไม่ดีนะหรือถ้ามันมีวิธีท่านสามารถคอมเมนต์บอกไว้ข้างใต้นี้ได้นะครับเพราะว่าผมเองก็ เรียนรู้และใช้งาน Blender นะแต่ว่าเราไม่ได้มีสอน Blender ที่โรงเรียน Right CG นะเราสอน Autodesk MAYA นะครับ The Pulse Studio บอกว่าขอบคุณครับได้ความรู้มากๆผมต้องกดหัวใจนะครับ มีคุณโชกี้คุงถามว่าสร้าง nCloth แล้ว Polygon Plane ไม่ขยับ แม้แต่ล่วงลงข้างล่างก็ไม่ เราก็ต้องไปเช็คก่อนว่าเราสร้าง nCloth หรือยัง แล้วก็เรา play every frame หรือเปล่าเวลาที่ทำลายนะครับ ถ้าสร้างแล้วมันจะมี Nucleus Node เกิดขึ้นมาใน Outliner นะ ลองไปเช็คว่ามีไหมนะครับ คุณพีพีถามในคลิป ที่เป้ปั้น เจ้ากระต่ายสายลุยว่า ขออนุมัติอนุญาตแล้วกันนะฮะ ถามถ้าจบ 3D มาทำงานอะไร มีโอกาสตกงานสูงไหม ถ้าให้เลือกไปด้าน 3D หรือ CG ดีครับ มันแบบ 3D กับ CG CG คือคอมพิวเตอร์กราฟิกนะ ผมเข้าใจว่าคุณ PP น่าจะหมายถึงงาน Visual Effect แน่เลย นะก็คือแบบสมจริงนิดนึงนะ แล้วก็ 3D เนี่ยก็น่าจะหมายความว่า 3D ทั่วไปนะ จบมาทำงานอะไร โอ้ มากมายฮะ งานเยอะมากฮะ ลองเข้าไปดูในกลุ่ม CG Animation Job ก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวอีกไม่นานมานี้ของ Right CG เดี๋ยวเราจะ รวมลิงก์มาให้เป็นเรื่องของการแนะแนวนะครับ รวมถึงบริษัทต่างๆ หรือว่าเริ่มยังไง เริ่มงานอะไรนะครับ โอกาสตกงานสูงไหม ผมว่าเหมือนกับอาชีพอื่นๆ แต่ว่า อาชีพของใน CG Animation เนี่ย มันจะมีข้อดีคือ คุณจะสามารถสร้างผลงานที่ มันบ่งบอกถึงสิ่งที่คุณทำได้อย่างชัดเจน เช่นคุณปั้นโมเดลหนึ่งตัว ฝีมือของคุณเป็นยังไง คุณโชว์โมเดลขึ้นมาเนี่ย ใครดูเขาก็รู้เลย ถ้าเกิดว่างานที่คุณทำเนี่ยออกมาเป็น สมมุติว่าออกมาเป็นหนังสือสักเล่มหนึ่งผลงานที่คุณทำออกมาเป็นหนังสือสักเล่มหนึ่ง การจะเข้าไปดูว่าเฮ้ยผลงานของคุณเป็นยังไงดีไหมเนี่ย มันอาจจะต้องแบบเข้าไปนั่งอ่านใช้เวลาดูพินิจพิเคราะห์ประมาณนึงนะฮะ แต่ว่างาน CG เนี่ยสมมุติคุณเป็นคนซิมควันเนี่ย คุณกดคลิป play ปั้งให้เห็นเนี่ยมันรู้เลยว่าคุณทำอะไรได้ นะ คือมันจะเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนนะนั่นก็แปลว่าผลลัพธ์อย่างชัดเจนตัวนี้จะสร้างโอกาสที่ชัดเจนเช่นกันนะ แต่ข้อแม้มีอย่างเดียวคือ คุณต้องทำให้ตอบโจทย์ตลาดให้ได้ แล้วคุณได้งานแน่นอน เติบโตแน่นอนนะครับ อ่ะมาจบคลิปด้วยคุณแฟตเดย์แล้วกันนะสกายคลิกนะฮะ เพราะว่าคุณแฟตเดย์คอมเมนต์เรื่องกาแฟนะ ผมดื่มกาแฟชงเอง 2 เวลาหลังอาหารเช้าเป็นอเมริกาโน่ร้อน ใช้กาแฟ 1ช็อตผสมน้ำร้อนเป็นอเมริกาโน่นะฮะ กลางวันอเมริกาโน่หรือเอสเพรสโซ่เย็นนะก็คือเอากาแฟดำไปใส่กับนมนะ แล้วแต่สภาพอากาศใช้กาแฟ 2ช็อต เติมหวานบ้างตามโอกาสนะฮะคลิปช่วงต้นอาจารย์พูดถึงอะไรนะฮะจำไม่ได้ฮะไม่เป็นไรฮะแต่วันนี้เราก็ จบคลิปนี้ด้วยการจิบกาแฟแล้วกัน